คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายป่านส่งเฮียกันด้วยนะครับมา คลิปนี้ครับอยู่แอดเหมือนเดิมฮะแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่า xo นะฮะคลิปนี้แอดมากับทุนห้าร้อยครับกับช่วงเวลาตอนนี้ก็เอ่อหกโมงสิบสี่นาทีเนาะ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ก็วันนี้แอดจะพาไล่ bet เหมือนเดิมฮะทุนห้าร้อยนะจ๊ะก็เปิดเหมือนเดิมเลยฮะ auto turbo bet สิบห้า สิบรอบก่อนแล้วกันฮะมามาดูลายกันก่อนแล้วกันเนาะว่า จะเป็นอย่างไรเออจะพอไปต่อได้ไหมหรือว่าจะนิ่งๆหรือจะมาแล้วหายอะไรเงี้ยอืมมันดูได้จริงนะเว้ยเออมา ไปดูฮะ อ่าอย่างน้อยถ้ามีลายเต็มๆมาสักลายหนึ่งก็ยัง โอเคนะฮะเออ ดูมาดูกันแล้วกันว่าจะมาไหมเนาะ ก็ โรม่าช่วงนี้อย่างที่เข้าใจกันนะฮะ คือ ตึงสัตว์รัสเซีย <laughs> เออ โอ้ย ตึงแบบ ตึงจ๋านะ เอออ่ะ ดาบมา เออสวยฮะ free spin ไปลูกไปหนึ่งไม้ อ่ะ ก็สำหรับคลิปก่อนหน้านี้สองคลิปก็ เป็นทุนห้าร้อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเออพอได้บวกนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไม่เยอะฮะขอเท่าเดิมฮะห้าร้อยนะจ๊ะมาโบนัสฮะเป็นสามสิบครับ เออมา ถ้าได้ฟันแบบเนื้อเนื้อหนังๆนี่ จบโบนัสนี้เลิกได้เลยนะอ่ะมาดูว่าจะได้ฟันไหมนะฮะนะ step นี้ขอเป็น step เดิมฮะโอ้โหโลสามดอก เจ็ดเค เออ step เดิมฮะมา เราจะมาจ้องกลางกันฮะ จ้องตาสิงโตกันฮะดาบคู่ฮะสักชึกลบปะโถ อ่ะไม่เป็นไรฮะไปกันต่อฮะ จ้องตาแล้วก็โกรธครับ ซึกเข้าให้เอาไปอีกเวน มาฮะดาบแรกมาฮะอ่าแล้วก็ไปสวนด้วยนะอ่ะมา จ้องตากันต่อฮะ ไปฮะโอ้เจอโล่เลยจ้ะอ่ะ จะให้ฟันดาบเดียวป่ะอ่ะมาดูนะ แม่ คลิปก่อนหน้านี้แอดก็ กลางซ้ายขวาเนาะถ้าจำไม่ผิด ก็พอได้ฟันนะแต่ว่ามันเป็น bet ต่ำไปเนาะ bet ต่ำไปเนาะโอ้โหเจอจริงๆฮะโลอ่ะ โอเคก็ถือว่าโอเคเนาะได้ฟันดาบหนึ่ง bet สามสิบ แต่ว่า มันไม่พอฮะนะจริงๆได้แล้วล่ะห้าร้อยแต่ว่ามันไม่พออ่ะไปกันต่อแล้วกัน บื้อบับบื้อบับอุ้ยเกือบเต็ม เอามาเอางุ่นมาลูกมาช่องแรกสวยฮะ เออ มีต่อไหมฮะ จากการลูกโล่ลูกอ้าวมาฮะ โล่ไปสองสามไปเต็มเครื่องไรบนไป ฟรีสปินลูกบึ๊บ อ่า ไม่เป็นไรฮะไม่มาก็ไปกันต่อนะจ๊ะที่สามสิบนะจ๊ะ บึ๊บบับ โล่ซ้ำดิ บึ๊บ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 อุ้ยมงมงลูกหนึ่งสองหนึ่งสอง ไม่ไปต่อฮะสามสิบ ก็ step วันนี้ก็เป็น step ไม่ฟันสองไม้เหมือนเดิมนะฮะนะเออประมาณนั้นนะจ๊ะ โล่มาลูกหนึ่งสอง มง แล้วดูดิ มึงขาดอีกช่องหนึ่งอ่ะมันทำไมมาเลย ไป ไม่มาช่างมันฮะไม่มาก็ไปต่อฮะ เอางุ่นไปลูกช่องแรกสวยๆซึบสวยครับเออ อุ้ยโล่สองสามถ้ามาสองสามจะสวยมากเลยนะจ๊ะ บึ๊บ มาทำหาอะไรครับแจกัน <laughs> เออมากันซะเนาะ อ่ะไปกันต่อฮะสามสิบ บึ๊บสามจ้ะ ซึบซับซึบซับอ่ะไม่มาขยับฮะสี่ห้าไปฮะ บึ๊บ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 อ้าวอย่างนี้โล่ก็เต็มเครื่องสิครับ เจิกเจิกสวยงามฮะเออ มีต่อไหมฮะ มีต่อไหม ไม่ได้ต่อนะอ่ะ โอเคไม่เป็นไรฮะไปกันต่อครับสี่ห้า บึ๊บบึ๊บบึ๊บอืมเอาอีกแล้วกักอีกแล้วเอออีลูกช่างกักมาอีกแล้ว <laughs> เอาไปกันต่อครับ บึ๊บบึ๊บบึ๊บนี่ไง สิงโต อ่ะเถอะทั้งโลไอ้ทั้งมงทั้งสิงโตนะฮะนะไปกันต่อฮะ แม่เดี๋ยวมันต้องมีหลงมาบ้างอะ มันต้องมีหลงมาบ้างอะสักดอกหนึ่งอะมาเอางุ่นมาลูกมาช่องแรกสวยๆฮะ ซึบ ไปฮะ อืมอืม โถมงมาลูกมาช่องสาม อ่า บ้าไปแล้วกำลังไปต่อฮะ บึ๊บบับบึ๊บบับอ่าอย่างน้อยก็ เอางุ่นต่อนะฮะเออโล่มาไหมโอ้โหโล่ไม่มาด้วย และจะไปต่อยังไงครับท่านของโง่ไปสักหนึ่งทีลูกซื้อเกือบ ไม่มาก็ไปกันต่อฮะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บสามไปจ้ะ บึ๊บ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  แหม่อาโลมาช่องแรก ชืบ เออชักหายนะชักหายนะไปต่อฮะ บื้อบับบื้อบับนี่ไง เออก็จะไม่ให้กินเต็มเนาะ เออเฮ้ย เอาเงินไปลูกมาหนึ่งสองมา บึ๊บโอ้ ขอหนึ่งสอง มึงมาทำไมเนี่ยโล ไปต่อฮะ บึ๊บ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 อืมนี่กาเก่ง กาเก่งนะเราอะ แจกันอยู่ข้างบนอีกอ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะ เราก็ไปกันต่อนะจ๊ะ เออบึ๊บ ยังอีก <laughs> มึงนี่ ลูกอีช่างกักแล้วดูสินะ <laughs> โอ้ยสุดจีนอ่ะ free spin ไปสักหนึ่งไม้ไปด่าไปสองสามไปเลยเต็มเครื่อง วืบเอามาวะเต็มเครื่องไปครับ ดอกนี้ รู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะฟรีไปฮะอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยมาวะ มีต่อไหมมี big win นะฮะ มา เออมาครบฮะโบนัส free spin นะ มามาดูกันว่า ห้าฟรีฮะ bet สี่ห้า จะไปจบที่เท่าไหร่นะเอออาจจะถ้าได้เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยอาจจะเลิกได้เลยนะอ่ะไปดูฮะ ก็ตอนนี้มาเกินเป้าแล้วนะฮะเออเพราะแอดจริงๆขอแค่ห้าร้อยเนาะ แต่ณตอนนี้ก็คือ ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ๊ยเกือบเกือบพันห้าแล้วนะอ่ะโอ้โหดาบสวยครับ ไปไปเรื่อยๆลูก ไปเรื่อยๆฮะอ่ะอีกสี่ฟรีครับ อ่ะสักสองพันนะถ้าได้ถ้าได้เพิ่มอีกสักสองพันเนาะหนีเนาะเออมา มีต่อไหมจ๊ะ อุ้ยอัดอั้นมาหลายวันฮะ นะเออมา โลมาหนึ่งสองไปลูก ปึ๊บปัดโถไม่มาอ่ะอีกสองฟรีฮะ ซึบซับ สุดท้ายอย่าฟรีนะลูกดีมากฮะ เออโลไปเลยหนึ่งสองสามไหม มาเลยมาเลยอืม อ่ะ จบที่เก้าร้อยหกสิบฮะโอ้โหขาดอีกยี่สิบเนี่ย ไม่ค่อยอยากไปต่อก็เพราะอย่างเงี้ยเนาะอีกแค่ยี่สิบเนี่ย อ่ะมาดูกันฮะไปกัน ว่าจะอุ้ย ปะโถ พอไหมพอไหม อ่ะ โอเคพอฮะนะก็ปัดเศษนิดนึงแล้วกันนะไปฮะเป็น สิบสามจุดห้า นะฮะ โอ้ยโบนัสแหมลงมาสุดท้ายเนาะ ลงมาสักหน่อยเนาะ เอออ่ะแอดปัดเศษแล้วนะฮะก็ โอเคแล้วครับนะกำไรพันห้า เออไม่ต้อง ไม่ต้องโอ้โหเกือบได้เต็มเครื่องอีก ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เออ ถ้าโลมาสองสามก็จะสวยนะลายบน มาแต่สองนะสามไม่มา อ่ะ ไปกันต่อฮะ อันนี้คือแอปปัดเศษนะฮะนะ เออ พอแล้วนะ สำหรับวันนี้ อ่ะ ก็มาครบครับ จ่ายครบแล้วนะ เป็นโบนัสกับ free spin นะฮะ ก็ไปต่อน่าจะดูดกลับแล้วล่ะ มา ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะฮะ เอาไว้แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะนะ สำหรับคลิปนี้แอปไปก่อนแล้วครับ see you bye.